ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
นี่วันนี้
เวลาอุ้มมันต้องอุ้มซ้ายคุณถนัดขวาต้องอุ้มซ้าย
เอา
ก็ถูกต้องไง
โอเคครับถูกต้อง
เออกูว่าเอ๊ะก็ถูก
<laughs> ไม่หนักครับเราไม่ต้องกินข้าวยัง
เอารู้แล้วรู้เรื่องไงค่อยๆวางลง
โอเคครับ
เอาค่อยๆวางเขานอนลงคุณนั่งย่อไปปุ๊บเออวางปุ๊บเริ่ม
เอาละครับ
หัวใจข้าแทบจะแตกสลาย
หัวใจข้าแทบจะแตกสลาย
แต่หลังจากนี้
แต่หลังจากนี้
เจ้าจะมิอาจปฏิเสธข้าได้
เจ้าจะไม่อาจปฏิเสธข้าได้
ทิพเกสร
ทิพเกสร
เฮ้ย โอเคอย่างนั้น ไม่ต้องมาทำเป็นเก๊กเก๊กเก๊ก
เอา
มึงตบตากูไม่ได้หรอก
เออพี่ครับ
ช่วยด้วย
ทิพเออ ทิพเกสร โอ้ยชื่นใจ
หอม
อยากเอาไปนอนที่บ้าน
หอมแต่แบบ อย่างเงี้ย เออ
กุ้งมันบานด้วยพี่กุ้ง
พี่พี่สอนขำละตื่นละขำ
รอเอาขาหมอโดนัท
ขำขอตื่นมาขำหน่อย
ทีนี้มันเป็นซีนแบบโรแมนติกนะเนี่ยซีนเข้าพระเข้านางครับทุกคน
เออไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอครับลงไปเราไม่ได้เป็นพระเอกเราเป็นตัวร้ายครับเราเข้าพระเข้านางเขาไม่ได้
เนี่ยเขาเนี่ยนะ ไปแอบอุ้มเรามา
ขโมยนางเอกมาครับ
ใครใครอย่างนั้นอ่ะ
เพื่อที่
ลุงนี้น่าจะกินข้าวเยอะ
โอ้ยขอบคุณมากนะทีนี้เดียวพอ
เลือกเอาโดนยาไหมหรือว่าโดนอะไรเนี่ย
ๆโดนมนต์เขาใช้ผงเขาอมอ่างคาถาแล้วเขาก็
โดนมนต์สาริกาลิ้นทองพระรามไปเป็นลมเลยทีเนี้ย
เขามีเวทมนต์น่ะ
ไอ้นะครับ
เขามีเวทมนต์นะ
อ้าวเขาเป็นวิทยาธรไง
ใช่ครับเขามีมนต์มีมนต์สาริกาลิ้นทอง ใช่ครับ นี่นะ
ได้หมดอ่ะ
โอเค
เรามันตัว
อย่า
ตัวเฮ้ มีที่ล็อกคอไหมคะ คอ
แล้วมันตัวจะละ
คอเคส <laughs> ถนัดนะอย่างเงี้ย
ครับผมเมื่อกี้นะครับก็เป็นฉากที่ ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตครับก็เลยรู้สึกว่ากดดัน เพราะว่าเราไม่เคยทำใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการที่ฉุดผู้หญิงมาข่มขืนนะครับที่เราไม่เคยทำอยู่แล้วครับผมปกติเราฉุดแต่คนแก่ครับผม <laughs> ไม่ใช่ บอแมนครับบอแมนครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับลักษณวงศ์ครับผมทางช่อง เจ็ดHD ครับ เยี่ยม
ลำคาญเฮ้ย
โอ๊ย
เจ็บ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 ท้อง นอนลงไปนอนลงไปก่อนนอนลงไปก่อน ตกใจ ตกขึ้นมาเร็ว
น้องทิพย์แค่สอน
ช้า ขยับลุกขึ้น
ลุกลุก
พูดด้วย ลาก่อน
ลาก่อนนะ
รักษาตัวด้วย รักษาตัวด้วยนะด้วย
รักษาตัวไม่มือเออ
รักษาตัวด้วยนะด้วย
เอาขยับลุกไปขยับลุกไป
ทำไม พูดใหม่
ครับ อะไรมั่ว ข้างหลังทางนู้นทางนี้ไหมครับเออครับครับก็ มันรอบตัวมึงเข้าใจไหม เฮ้ยท่าเท่เท่หน่อยโอ้โหท่ามึงไม่แบบ เหมือนอาโกโก้เลยว่ะ ให้มันมีท่าหน่อยดิครับพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนู้นฝั่งหลังฝั่งโอ้ยพูดยากพูดเย็นจังวะ เอาไป
ครับ
อ่าถ้ากระโดดปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวหอกขึ้นไปบิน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 ปุ๊บเฮ้ย ฟันอีกปุ๊บเฮ้ย คือเขาหลบปุ๊บแล้วเขาปล่อยเข็มจี้มา โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เริ่มเฮ้ยแล้วก็เยอะฟันนี่
น้องหันตูดไปหาเขาดิ
ตามมาตามกันเลยก็ตามตามตามมา
ทีนี้ต้องหันตูดไปหาเขาหน่อยเวลาสอน
เฮ้ย บินบินไปนู่นแล้วปุ๊บเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยสุดสุดลงโอ้สุดลง สุดลง
ลงมานี่ชิลลี่ชิลลี่มานี่ลูก
ถอนนี่ถอนเหล็กนอกเหล็กใน ไปเลยไปนู่น
เราที่จะสอนตื่นแล้วเราที่จะสอนตื่นเร็ว
ค่อยๆ
โอ้
กระสุนพี่จะหมดแล้วนะ
ยกสอนเรื่อยๆมันดัง
น้องทิพย์แก้สอนตื่นแล้วน้องทิพย์แก้สอนตื่นแล้ว
ทางนี้ลูกมาทางนี้ ต้องอยู่นี่
น้องทิพย์แก้สอนตื่นแล้วน้องทิพย์แก้สอนตื่นเร็ว
นั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อยนั่งลงนั่งลง
กระสุนที่จะหมดแล้ว
น้องทิพย์แก้สอน ตื่นเร็วกระสุนพี่จะหมดแล้ว
ตอนนี้
อะไรเนี่ยไม่ต้องร้องเงินอันนี้เจ็บไม่เจ็บแป๊บเดียว ปุ๊บอย่างนั้นแหละ
แล้วมันโดนเหนือได้น้องมันก็เลยแบบ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปร้องปุ๊บเดียว เจ็บแค่เด็กแป๊บเดียว ปุ๊บนั่นแหละ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เจ็บที่โดนเหล็กในหรอกค่ะ เจ็บเพราะอุ้มหนูนี่แหละโดนปักโดนปักเหรอ
ไม่ไม่รู้
แล้วเราจับมันก็จะไปโดนในตัวนี้จับ
ปึ๊กเดียวปึ๊กเดียวปึ๊กเดียวผมเจ็บปึ๊กเดียว
ใช่ครับเจ็บนิดเดียวจริงๆครับ จนจะร้องไห้อยากกลับบ้านเลย อยากกลับ
พระรามพระรามอยากอยากจับโดนในตัวนี้นะ
โอเคครับแล้วผมไปจับโดนด้วยเหรอ
จับตัวนี้
โอเคครับ
มันแห่กันพี่พึ่ง พี่พึ่งพี่พึ่งเดี๋ยวก่อนสิพี่พึ่งพี่พึ่งอยู่กับน้องก่อนพี่พึ่ง
พี่พึ่งอย่าหลับนะ
พี่พึ่งอย่าหลับนะพี่พึ่งพี่พึ่งพี่พึ่งน้องขอร้องพี่พึ่งพี่พึ่งใครเป็นคนทำพี่กัน
ใครใครกัน
ใครกันใคร
ใครทำพี่
ใครกันใครทำพี่พี่พึ่งใครกัน พี่พึ่ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยแมนหายค่อยลอยลอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเล่นนี่ก็เขย่าเล่นไปเรื่อยนะปึ๊บพอเอาซีรีส์ออกปึ๊บปึ๊บ
เล่นต่อเขย่าเขย่า
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่นะ ไม่นะไม่นะพี่พึ่ง
ก็ไหลไปแล้ว
พี่พึ่งไม่จริงไม่จริง ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้วิ่งหนีอะไรหรอกเดินเดินตามหา
คิดว่าเดินหนีเสือ
ทำไมหนีเสืออันนู้นอันนี้เดินหา
น้องลักษณวงศ์ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มหากันใหม่ก็ได้
พอกันทีเถอะพี่ม้า หยุดหลอกตัวเองกันได้แล้ว นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะพี่ม้า ถ้าน้องทิพย์เกสรอยู่กับพวกกินรีจริง ป่านนี้คงมาหาเราแล้วแหละ
ตาทีพี่ ก้อย ครับมกไปซ้ายหน่อยริมน้ำหน่อย
พอเถอะพี่ม้าอยู่เราตัวนี้แล้วหลายเดือนแล้วถ้าน้องทิพย์เกสรอยู่กับพวกกินรีจริง คงพาคงพามาหาเรา